สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมเมฆนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเหรียญ Liberty 1933 นะครับผมซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับ 2 ของโลกนะครับที่มีราคาแพงนะครับผม ซึ่งตีเป็นเงินไทยนะครับจะอยู่ราคาที่ 500 นะครับผม85 ล้านบาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับราคานี้เป็นราคาประมูลนะครับท่านผู้ชมราคานี้นะครับประมูลที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับท่านผู้ชมราคานี้นะครับ ซึ่ง มีนะครับผมการประมูลของเจ้าชายท่านหนึ่งนะครับที่เขามีเหรียญ Liberty นะครับ ซึ่งราคาจบไปที่585ล้านนะครับผมซึ่งเหรียญนี้นะครับผม ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับเป็นหลักแสนนะครับแต่ว่ายังไม่มีผู้ค้นพบนะครับผมซึ่งด้านหลังก็จะเป็นตรา นกอินทรีนะครับ United States ครับผม นี่เหรียญนี้นะครับผม of America นะครับผม 20 ดอลลาร์นะครับผมนี่ ดูนะครับผม Encode นะครับผม นอ ไง สวยไหม ฟุบพลิกมาด้านหลังนี่ 20 ดอลลาร์นะครับผม เหรียญนี้สวยมากนะครับผม เป็นที่ต้องการอ่ะ เป็นที่ต้องการหลายๆคนนะครับผม <laughs> ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับผู้ชม โอ้ยอะไรก็ไม่รู้มดกัดครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับด้านข้างโอ้ สวยงามนะครับสวยงามมาก ปี 1933 เหรียญ Liberty นะครับผม เหรียญหายากนะครับ บอกได้คำเดียว แต่คนไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ครับ แต่ว่าต่างชาตินี่ถ้าเป็นพวกเหรียญอะไรเงี้ยคือเขาจะ เล่นจะนิยมกันเยอะนะแต่ถ้าเป็นประเทศเราจะแบบ ไม่ค่อยนิยมอ่ะท่านผู้ชม ผมรู้ว่าเหรียญการที่ผมเอาเหรียญต่างชาติมารีวิวเงี้ย ท่านผู้ชมจะรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ามันเคยออกข่าวนะท่านผู้ชม เหรียญเนี้ย ราคาสูง นะครับ สวยงามบอกเลย สวยเนาะท่านผู้ชมเนาะ Liberty นะครับผม 1933 ก็เดี๋ยวยังไงก็ผมจะให้ท่านผู้ชมดูสัก1นาทีนะครับผม เหรียญราคา 585 ล้านนะครับผม สวยงามพระราม 9 Liberty Encode V อะไร Vilas เหรอ คือดูอย่างนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะ แต่ของผมถือผมก็ อ่านนอกกล้องอ่ะ มัน จะได้เห็นชัดกว่านะครับผม นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กล่าวสวัสดีครับ